ทนายเดชา เผยลือหึ่งสะเทือนวงการรองผบ.ตร.คนหนึ่งอกหัก เตรียมฟ้องนายก จากกรณีกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บกสอท.นำกำลังเจ้าหน้าที่และคอมมานโด เข้าทำการตรวจค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รองผบ.ตร.ภายในหมู่บ้านซอยวิภาวดี 60 หลังสโมสรตำรวจพบมีส่วนเกี่ยวข้องพรบการพนัน เนื่องจากพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ ล่าสุด เพจส่วนตัวของทนายเดชา ที่ชื่อทนายคลายทุกข์ได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้ พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า ข่าวลือ รองผบ.ตร.คนหนึ่งที่อกหัก เตรียมฟ้องนายก บวกกตล.หลังเลือกผบ.ตร.ร่างฟ้องเสร็จแล้ว หากมีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมงานจะรายงานให้ทราบอีกครั้ง ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ